สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดนะครับพี่น้องเด้อพบกันวันนี้วันพุธที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาประมาณ เก้าโมงกว่าครับเก้าโมงสิบนาทีนะพี่น้องเด้อ ลุงตู่ก็ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินให้พี่น้องได้รับทราบรับชมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มาถ่ายคลิปก่อนมาเลยครับมาซื้อน้ำแข็งเตรียม อ่าไลฟ์สดโอ้ว่าสิมาเบิ่งธูปเปียกมาแล้วครับพี่น้องครับ ไปพอจุดธูปเมื่อวานนี่จักตัวใดเนาะมันสิตรงกับบาตรน้ำมนต์บ่ครับ เดี๋ยวจังอั่นถามแม่ยายบอยให้ครับ เห็น เอฟ ซี ถามลุงตู่ก็เริ่มมาอัปเดตเมื่อวานนะครับ เอ่อฟังคำแตนเด็กมาออดิชั่นครับก็เลยบ่ได้ถ่ายครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้ก็น้องๆก็มาออดิชั่นหลายคนครับมาจากทางไกล <coughs> ทางไกลโอ้ แต่ละคนรู้สึกว่าเสียงดีคักครับพี่น้องครับอืม มีแต่วัยรุ่นนะครับมีแต่วัยรุ่นมีแต่อายุสิบหก สิบเจ็ด สิบสี่ สิบห้า เอ่ออายุยี่สิบกว่าปีก็มีอยู่ อายุยี่สิบกว่าปีขึ้นก็มีอยู่ สองสาม คนนะครับ เสียงก็คล้ายๆมนต์แคนแก่นคูนอายุสามสิบห้า สี่สิบห้าไอ้สามสิบห้าปีโอ้เสียงดีครับเป็นทหาร รายการอยู่ครับ สาวอันจากสปป.ลาวก็มาออดิชั่นอีกผู้หนึ่งครับ อ่ารู้สึกว่าสิชื่อว่าน้องฟ้าหลวงบ่ครับ อายุสิบสี่ สิบห้าปีคือกันนั่นแหละครับพี่น้องครับโอ้เสียงก็ดีอยู่เลยครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังตื่นเต้นจักหน่อย ส่วนมากก็น้องๆที่มาร้องเมื่อวานนี่ก็ มีแต่คนตื่นเต้นทั้งหมดนะครับพี่น้องครับเพราะว่าขึ้นเวทีใหญ่เลยครับ เวทีใหญ่เวทีสิบห้องนี่โอ้รู้สึกว่างามพอดีว่าเจาะเลยครับพี่น้องครับนี่ รายการเลยครับนี่สิบห้องนี่ รุ่นนี้นี่ งามครับกระทัดรัดดี พอดีเลยครับนี่ สวยคันสสอก็อ่า วงสองก็คันแม่นส่ำนี้ก็คือสิงามอยู่ครับนี่ วงใหญ่ก็สิบสองวงน้อยก็อ่าสิบห้องนี่ครับจวดเลยครับพี่น้องนี่ อ้าววันนี้ก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องฮอดมื้อฮอดเว้นแล้วครับวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะพี่น้องครับงานผูกแขน ต้อนรับน้องต้อมแล้วก็ทีมงานสุขุสุคนครับวันนี้ครับเดี๋ยวอาจารย์ก็สิมาผูกคงผูกแขนทีมงานก็สิเข้ามาอยู่ดอกมื้อนี้ครับ เข้ามาเพราะว่านัดอาจารย์ไว้แล้วว่าผูกคงผูกแขนลูกอ่าทีม อาจารย์ นักดนตรีแล้วก็นักร้องสุขุสุคนนะครับในวงของเราเนี่ยครับพี่น้องผูกแขนแล้วก็รวมไปถึงน้องต้อมนะครับแสงจันทร์พันมาราเพิ่นก็มาถ่าละ สองสาม มื้อแล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ อ่าเพิ่นก็ มาถ่าอยู่นอนถ่าอยู่โกสุมพู้นล่ะครับที่แรกก็พักอยู่แถวบ้านแพงเพิ่นว่า มัน อึดอัดนอนยากครับ ผมอยากไปอั่นแถวบ้านแพงเพราะว่าตอนอยู่สาวน้อยเพิ่นก็เคยมาเช่าห้องอยู่หม้องพู้นมันสิห้องหนึ่งมันสิมีอยู่สองเตียงมันนอนง่ายเพิ่นว่าครับ อ่า ราคาก็ส่ำกัน ก็เลยให้ลุงตู่พาไปย้ายไปส่งอยู่อั่นโกสุมเมื่อวานก็พาเพิ่นไป อันนี้ก็เพิ่นก็บ่มีรถดอกครับ เดี๋ยวอั่นยามเพิ่นมาก็คันเพิ่นมีรถเพิ่นจั่งสิโทรมาบอกก็จั่งอ่าไปรับเพิ่นครับพี่น้องครับ มาแล้ว บัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนนะพี่น้องเด้อผู้ใดที่ยังไม่ได้ซื้อก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับซอยอุดหนุนซอยเหมาครับเมื่อวานก็รู้สึกว่าสิอ่าทางผู้ใหญ่บ้านสายจวดแหน่ทางน้องโม่แหน่ทางทีมงานแหน่พากันซอยกันไลฟ์สดขายก็รู้สึกว่าสิเออคนก็เหมาหลายอยู่นะครับซื้อหลายเหมาหลายอยู่ครับอยู่ในกลุ่มตอนนี้ผู้ใดรู้จักได้บ่ได้เท่าไหร่แล้วครับพี่น้องครับรายงานคอมเมนต์มาเล่นนำกันดูครับพี่น้องครับอืมเดี๋ยวอั่นอ่าตอนทุ่มบ่หกโมงทุ่มนี่ก็คือสิอันสแตนบายแล้วก็สิเริ่มครับในวงกลุ่มเปิดนะครับพี่น้องเรียกคนเข้าในกลุ่มปิดจั่งใดก็ติดตามได้พี่น้องคันผู้ใดยังบ่ทันได้ซื้อก็ฟ้าวตัดสินใจเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมันสิเข้ายากเด้อครับเอ่อถึงเวลามาบัดพลาดโอกาสอันเบิ่งนะครับเพราะว่าจากการที่เห็นมันซ้อมนี่รู้สึกว่าสคริปต์แต่ละต่างนี่โอ้เพลงมีแต่ลำเพลินเสดิร์ดแรงคักครับพี่น้องครับมีแต่ลำเพลินอย่างเดียวนะครับพี่น้องครับสเต็ปนี้ต่อไปผู้ใหญ่บ้านครับแม่พรทีมงานบริหารว่าต่อไปสิเอาเป็นของแท้ของจริงเลยครับสเต็ปอ่าเห็นแต่เพิ่นว่าคอลำเพลินขนาดแท้วัยรุ่นคอลำเพลินขนาดแท้ครับบัดนี้สิเป็นวัยรุ่นคอลำเพลินขนาดแท้อีหลีเด้อมีแต่ลำเพลินเด้อบัดนี้ครับพี่น้องครับสามสิบกว่าก่อนครับพี่น้องครับจวดอย่างเดียวออกมารอบใดก็ลำเพลินลำเพลินครับเพราะว่าทีมงานเราเป็นมันขายลำเพลินนะพี่น้องครับต้องเน้นลำเพลินแต่ก่อนบ่ค่อยเน้นปานใดบัดนี้เน้นลำเพลินแล้วครับพี่น้องครับก็สิได้จวดได้บัดนี้ครับทุกระบบทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับบัดนี้ถ้าแต่พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเอาจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับช่วงนี้ก็แม่ครัวก็กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับลุงตู่ก็ออกมาซื้อน้ำข้นน้ำแข็งไว้ท่าเพราะว่าตอนนี้ซักผ้าไว้แล้วเดี๋ยวมันสิออกเวลาจากนี้ปึ๊บวันที่เจ็ดวันที่แปดนี่ก็สิได้เดินทางแล้วในวันที่แปดนะครับมันอาจสิไกลแหน่จักหน่อยก็บ่ายๆวันที่แปดก็อาจสิเดินทางทีมงานก็อาจสิเก็บไว้ตรงเวทีแล้วก็เก็บไว้ตรงเวทีแล้วก็สิเดินทางต่อเลยครับพี่น้องครับมันสิมีเวลาซักผ้าแล้วก็
หรือว่าใช้แน่
เตรียมตัวเดินทางไกลเพราะว่าบ่มีเวลาเข้าบ้านได้บัดนี้ครับเก้าแล้วกัน
วันนี้พ่อเอวางกันว่าแม่
สิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดยาวได้บัดนี้ครับพี่น้องครับจนฮอดวันที่เจ็ดที่แปดพู้นล่ะ
แม่โมโมขอบคุณค่ะสวัสดีและทุกคนวันที่สิบเอ็ด
ออกงาน มันสิยาวแล้วมันมีเวลาก็เลยเตรียมตัวไว้ก่อนครับพี่น้องครับ
มีประชุมสสอน้องไม่เจอแม่ค่ะ
เอา
เอาเตรียมเด้อเตรียมเตรียมเด้อแม่โมโมเตรียมประเดกบอกเลยเด้มีแค่จำกัดแค่หนึ่งโหลนะคะ ใครใครใครเร็วใครได้ใครช้าคนนั้นไม่ได้นะคะ
อืม ตอนนี้ก็ แม่เจ้ยเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
ประเดกบอก อ่าหู้บอว่าเมื่อวานเนี่ยอัตสังคูนุนแม่คำคำแม่ยังมือแรงแม่แม่ประเดกบองอันยังบอขนาดโอ้ยนุ่นนี่มันยังไดแล้วว่าสนด
ตำข้าวปุ้นบ่ ลูซี่ทำอะไรลูซี่ ก้อยบ่ จุหรือทำอะไร
เอาเลย
จะลาบเหรอ
จนมาอัน
ไม่รู้ครับจะทำ
อื
ขนาด
มอาอาจารย์นักดนตรีซีอีกแล้วครับพี่น้องครับ สีดีเลย มายามใดเฮ็ดแต่สีตลอดเลย อ้วนบักคักบัดนี้อาจารย์
ได้เมียได้ลุงตู่กินบ่นี่
อ่าม่อนมือคีย์บอร์ดเราบ่ครับบ่ได้กินแล้วครับ อันพี่บอย ไอ้ถามแน่อันธูปที่ว่าจุดของแม่พรเมื่อวานน่ะตัวไหนครับเลข ไปเบิ่งเมื่อเช้าไปมันเปียกไปแล้วบ่เห็นเลย
ผมเก็บออกแล้ว
ตัวไหนครับ
สิพรพันทายอยู่ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ
อ๋อบ่ได้เบิ่งบ่ตัว เอฟ ซี แฟนคลับเขาถามมาก็เลยโอ้เมื่อเมื่อบ่ทันเมื่อวานนี่ก็บ่ได้เบิ่งคือกัน
แต่ว่ารูปขันน้ำมนต์น่ะ สามหกห้า
อืม เบิ่งแล้วแต่ว่าธูปเนี่ยธูปนี่บ่เห็น เอาแล้วจะสอบถามมาเลยพี่น้องเด้อเผื่อมันตรงกันหาโชคหาหมานครับ ว่ากันครับ ตอนนี้ก็ทีมงานพี่บอยก็ ทั้งเฮ็ดครัวทั้งเก็บความสะอาดครับนี่จวดจ้าด เดี๋ยวอันอาจสิไลฟ์สดแล้ว มื้ออื่นอาจสิได้เอาของไปส่งเขาล่ะครับบ่ว่าสิเป็นเต็นท์หรือว่าสิเป็นโต๊ะเก้าอี้ครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิไลฟ์สดซะก่อนยังบ่ได้เอาไปส่งเพิ่นดอก เอา ก็ได้ขอบบุญขอบคุณหลายนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกผู้ทุกคนครับที่ซื้อบัตรจองตั๋วครับ ผู้ใดที่ยังไม่ได้ซื้อก็ฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อบัตรราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนครับจวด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  อ้าว นั่นนี่ก็ ทีมงาน ทุกระบบพร้อมมาแล้วครับพี่น้องครับ อ่าจอ แอล อี ดี ก็มาแล้วไฟก็เรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนนี้เพิ่นก็เทสระบบกันในการอยู่เครื่องเสียงก็มาแล้วจอ ทีมงานไลฟ์สดก็มาแล้วครับทีมงานการแสดงแสดงทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้วครับเหลือแต่พี่น้องเด้อพี่น้องถ่ายแต่พี่น้องอย่างเดียวครับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาครับพี่น้องครับ จวดจาดฟาดบึ้มโอ้ยคือสิเป็นตาม่วนเนาะมื้อแลงนี่ เห็นผู้ใหญ่บ้านว่าโอ้หน้าเวทีนี่มันคือบังทิวทัศน์แท้อันต้นบักหุ่งนี่บ่ได้เสียสละซิบ่ <laughs> นี่วิวครับ วิวทิวทัศน์ต้นบักหุ่งแล้วก็ป้ายต้นไม้นะครับมันอาจสิบังทิวทัศน์ ยังว่าอยู่คันแม่นอั่นปรับหม้องนี้คันปรับหม้องนี้นั่นออกแล้วอันเทปูนปรับพื้นที่ให้มันเสมอเทปูนโอ้ยได้การเลยครับนี่พื้น หน้าเวทีนี่จวดเลยครับนี่ ได้การเลยครับนี่ เวลามีการมีงานหยังก็จัดอยู่ในอันนี้ก็คักอยู่เดะครับนี่ บ่แม่นเปิดวงปิดวงเดะคันเปิดวงปิดวงนี่ ผู้ใหญ่บ้านว่าเราเคยไปจัดอยู่อั่นสนามกีฬากลางครับเพราะแม่เคยจัดอยู่พู้นก็สิเอาไปเปิดอยู่พู้นล่ะครับ คันถึงแต่บ่มีคนหรือคนบ่มีหรือบ่มีคนก็ต้องเอาไปจัดอยู่หั้นครับเพิ่นว่าครับ เพิ่นเป็นระเบียบ เพิ่นเคยพาจัดมาก็สิเฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับ แต่ว่าเปิดเพื่อเป็นงานน้อยๆครับนี่เวทีสิบห้องมันสิพอดีว่าเจาะงามเลยครับนี่ จัดอยู่นี่เลยครับนี่ กว้างอยู่เดะครับยามเวลาอั่น ผูกแขนต้อนรับหรือว่าอิหยังอั่น แม่พี่น้องยามจัดการจัดงานน่ะนะเกี่ยวกับวงเรานี่ครับนี่ เดินหม้องนี้มันสิคักอยู่เดะครับนี่ ตั้งโต๊ะตั้งเต๊ะกินนำหน้าเวทีแล้วก็เล่นกันเลยครับนี่โอ้ยจวดเลยครับนี่ถ้ามีการมีงานเทื่อหน้า เกี่ยวกับวงเราอะครับ แบบตุ้มโฮมผูกแขนหรือว่า เอ่ออิหยังจั่งซี้นะครับพี่น้องครับสักอย่างมันสิคักบ่เจาะเลยครับ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้วก็บ่มีหยังหลายมากมายนะครับพี่น้องเด้อพอหอมปากหอมคอครับเบิ่งแล้วเมื่อแล้วก็อ่าหาอยู่ดีมีแฮงสู่ขู่สู่คนครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอีกเก่าเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเดือนที่ผ่านมานี่ได้ห้าสิบสองเหรียญครับบ่ฮอดร้อยเหรียญก็เขาก็บ่โอนให้นะครับเดือนนี้ก็เริ่มทำใหม่แล้วบัดนี้เดือนนี้เริ่มทำใหม่แล้วหาก็ได้ยี่สิบเหรียญครับพี่น้องครับเอาขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เสียสละเวลาครับที่ติดตามรับชมให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเบิ่งคลิปลุงตู่ครับทั้งคอมเมนต์ทั้งเบิ่งคลิปเด้อสุขุสุคนครับอ่าทั้งที่เป็น เอฟ ซี แน่บ่แม่น เอฟ ซี แน่ที่แวะเข้ามาแน่ครับสุขุสุคนนั่นแหละครับที่เข้ามาขอบคุณขอบคุณทั้งหลายครับขอให้เจริญเจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเด้อเอาคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมาปรารถนาสุขุสุคนครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผมจวดๆครับ